นี้ตีตีตี
คือว่า
ตีตี
เข็มไม่ต้องบอกจริงไม่ใช่เรื่องโกหก
ตี ตี
ที่เข็มถูกไล่ออกเพราะว่า
ตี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 
เข็มไปต่อยหน้าผู้โดยสารทำให้เขามีผู้ชายมา
ตี ดู ตีตีแรงๆเลยเหรอเนี่ย
แต่ แม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะจ๊ะ เข็มนะ ทั้งสวย
เอาใหม่เอาใหม่เริ่มใหม่
ทั้งเก่ง และแกก็จะหางานใหม่ได้ไม่ยากเลยใช่ไหม
เฮ้ย เอาใหม่เลยนี่เดียวข้างเดียวไว้
ถูก
เอามือออกไปก่อน
มั่นใจตัวเองอะมันก็ด
ตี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 
ี แต่ว่าอย่าประมาทนะลูกเดี๋ยวมันจะพลาด
ตี เออ
ใช่ค่ะ
อ่ะหยิบตีตีตีอ่ะไป
เข็มประมาทเอง
ตีตีตี
แต่ว่าเข็มก็มั่นใจนะ ถ้าเกิดว่าแม่อยู่เป็นกำลังใจขอให้เข็มหางานได้
แม่อวยพรให้ลูกเสมอนะจ๊ะ ขอให้เข็ม หางานใหม่ได้เป็นงานที่ดีนะลูก อย่าเลือกงาน
เลือดเยอะ
แล้วก็ขอให้เป็นงานสุจริต
เร็วเร็ว
แม่ก็ยินดีจะสนับสนุนเข็มทั้งนั้นแหละลูก
แล้วตีจะก็ตีไป ตีตีตี ตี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 เลยตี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 
ขอบคุณค่ะแม่
ตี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 
งั้น แม่พักผ่อนเยอะนะจะได้หายไว
ตีตีตีอ่ะมือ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  ตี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 ดังแล้วเหรอเนี่ย พี่นิวดัง แล้วก็ปล่อยมืออีกข้างอีกข้างตีกอง ตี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 เอ้า จับไว้จับกองไว้ตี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 
ฉันไล่เธอออก
ตี ตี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 
บัญชีดำ
ตึง อ้าตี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 
แกหวังว่าจะมีหน้าไปทำงานที่ไหนได้
ตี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 
ฝันไปเถอะ
คนอย่างเข็มนี่ไม่มีวันตกงานหรอก
โอ้ ไม่มีใครรับฉันเข้าทำงานเลยอ่ะแกนี่ฉันเดินเข้าออกเข้าออกไม่รู้กี่บริษัทต่อกี่บริษัทแล้วอ่ะดูนี้จนรองเท้าฉันสึกหมดแล้วเนี่ย
พี่นิวทำไม ดูที่นิวทำไม่ได้ พอยังพอยัง
นี่คุณต่อของฉันเนี่ยนะโถลูกแม่
พี่เจออีกปะ ขอดูบ้าง
น่าสงสารจังเลยนะลูกเนาะ
อ๋อยังถ่ายดีวีโออยู่
เออดีแทนที่จะเป็นห่วงตัวเองกลับเป็นห่วงรองเท้า
เร็วเร็ว
ก็รองเท้านี่มันไม่ได้อึดไม่ได้ทนเหมือนฉันนี่
เอาขยับมาถึงไหมเอาหยิบตีไหมเอาหยิบตีตี
แต่ ถึงยังไงฉันก็ไม่ยอมแพ้หรอก
หยิบตีเอาเองหยิบตี ตี
จริงเหรอ
ตีเอาเองหยิบตีเอาเอง มีอีกปะ
จริงอ่ะ
ตีเอาเองตีเอาเอง
ในห้องเขานั่นพูดจริงทำจริงอ่ะแกฉันติดบัญชีดำหมดเลยอ่ะ
หยิบหยิบตีหยิบตี พี่ช่วยด้วย
คุณแสงสุดาเขาแค้นแกมากขนาดนั้นเลยเหรอ
ฉันร้องเพลง
อืม ฉันก็ ฉันไม่ยอมทำงานขยะของเขาอ่ะ
งานอะไร
ตี เล่นเล่นเล่น
ช่างเหอะขี้เกียจพูดถึงว่ะ
อันนี้วัดอันนี้วัด อันนี้เร็ว
โอ๊ย
ค่ะ เอาใส่กองไว้เลย ไอ้
ในเนตร
นี่
เบอร์โรงพยาบาล
แล้วก็เล่นกองเล่นกองเล่นกอง
ฮัลโหล
เด็กเล่นกองตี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 ไป
เข็มนิดพูดค่ะ
ฮะ
เลยเฮ้เฮ้
คุณแม่จะมั่นสาวิกาให้ผมเหรอ
เออ แกจะว่าไงตาใหญ่
คุณพ่อก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าคำตอบของผมมันคืออะไร